มันเอามาแกกมันเล่นหิมะ อ้าว น่าสงสารวัวจังเลยป้าดมันยืนร่วมกลุ่มกันละ ดำๆนั่นพี่น้องมองอันหลังคาสีแดงๆนั่น โอ้โหน่าสงสารมาก สู้ต่อไปนะคะวัวเอ้ยวัวเอ้ย เกิดมาร่วมโลกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นอกเห็นใจอยู่ เออ เขาคือบอกเขาในโกดังว่าหรือว่าโกดังมันมีอันหยาบ่โกดังเขาเอาไว้ไอ้ใส่ฟาง ไอ้นั่นหรือเปล่าอาหารของเขาหรือเปล่า แต่ว่ามันคงจะหนาวเนี่ยมันเนาะเกาะกลุ่มกันโอ้ไม่อยากเว้ามากสงสาร อืม ไอ้แจ๊ค ฉันก็ยังเดินป่าไม่ได้เลยฉันหนาว หิมะนี่เดินเดินเดินไม่ถึงตรงนี้หรอก ออกจากบ้านไปเดินไปถึงตรงนี้นะหนาวหนาวจัดเลยอ่ะ ย่านตายค่าหิมะข่อยก็เลยถอย บ่ได้เดินดอกพี่น้อง ใส่เสื้อนะอ้าวโอ้ยเบิ่งมากันนั่นละผลเบิ่งมันนอนเซ้ยได้พี่น้อง มันออกบ้านนะนะหกทุ่มก็ยังออกเมื่อคืนนี่ฉันไม่สบายเนาะแฟนก็พาออกเพราะว่ามันเคาะประตู เคาะประตูแม่เปิดประตูเดี๋ยวนี้ฉันจะไปเล่นหิมะ นี่แหละเขาออกมาแล้วก็นานนะทีนี้หายไปนานเลย พอมาดูเขาก็นอนหิมะอย่างนี้ มันสบายตัวเขาเนาะเพราะว่าขนเยอะเนาะ เงย นะ ขี่ตะเวนท่านได้ขึ้นเลยเนี่ยตะวันจะขึ้นหลังบ้าน พระอาทิตย์จะขึ้นหลังบ้านนั่นน่ะ นั่งเสียอยู่หันละ แม่จะขึ้นบ้านนี่จากมันแล้วมันหนาวเว้ย หนาว ฉันก็บ่ได้ตั้งใจออกมาได้พี่น้องฉันออกมาหาอาหารแมว อาหารพวกแมวที่เขาอยู่ อีกห้องหนึ่ง ห้องนอกตัวบ้านเขาก็จะมีห้องเขา <coughs> ปิดมิดชิดพี่น้องเออให้ความอุ่นเหมือนกัน ทั้งผ้าห่มทั้งห้องปิดมิดชิด ผ้านวมเต็มเลย เออเขาก็นอนกันในนั้นนะ แต่ออกไปเที่ยวไม่ได้แค่นั้นแหละหิมะเยอะ ท่วมตัวแมวเลยเลยหิมะเนี่ย เดินไปยุ้มลงรถแล้วเนี่ย ก็ออกไปใส่บ่ได้เหมือนกับคนนี่แหละ ก็ออกไปไหนไม่ได้แม่ก็อยู่ในบ้านเนาะแจ็คเนาะ มีแต่ไอ้แจ็คนั่นแหละผู้ไม่กลัวหิมะนี่ ใช่ไหม ไอ้แจ็คกับไอ้จอดน่ะโอ้ย นอนกิ่งหิมะอยู่ว่าสัน มีแต่รอยหมานี่มีแต่เท้าหมาเดินไปเดินมา อืม สันก็สิลมยางแห้งกับบ่ได้ โอ๊ย เอ้า ผู้ใดมาเฮ็ดจิตรกรรมฝาผนังแถวนี้มาแกกบ่อนี่ พุ่นน่ะ ราดน้ำส้มน้ำแดงเต็มเลย <laughs> เยี่ยวเต็มต้นไม้เลยนะแจ็ค ทำน้ำแข็งใสเหรอแจ็คเจ็บเท้านั่นนะไป ถ้าแช่นานเจ็บเท้า เอ้ยเบิ่งหน้ามัน เบิ่งหน้ามัน ดูหน้าเอ้า ดูหน้าไอ้แจ็คสินะ แจ็ค แจ็ค ขึ้นบันไดนี่ข่อยก็ค่อยย่องเอาเด้อข่อยย่านข่อยมื่นเมื่อ เมื่อวันก่อนน่ะที่หิมะตกน่ะเนาะฉันลื่น ฉันลื่นตรงทางลาดชันตรงนี้เนาะหงายท้องหัวนอก หัวนอกหิมะมันก็บ่เก็บบ่เก็บไอ้หัว แต่ว่าหลังนี่ตี้พี่น้องขาที่กระแทกบ่โลด เจ็บว่าซั่นบักแกกมันต่ำพี่น้อง <laughs> มันนึกว่าเฮาเล่นน้ำมันน่ะนะมันคิดว่าเราเล่นด้วยกับมันนะ ข่อยก็ถือถาดอาหารอาหารเหลวของแมวซ้ำเด้ หงายท้องพักกะบ้าใส่หัวข่อยเต็มเลยข่อยเบิดความสิเว้าอืม อาหารเทกระจาดใส่หัวข่อย เบิดความสิเว้า อืม อ่า ขึ้นบันได ขึ้นไป บ่ได้ขึ้นทางอันสั้นนะ ขึ้นมาแล้วแล้ว นะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้มันก็ตกอีกพี่น้อง โอ้ข่อยก็เมื่อยเลย หิมะน่ะนะ พยากรณ์บอกว่าวันนี้จะตกอีกนะ ฉันก็เป็นลมเลยเด้นี่ ไม่สบายทั้งสองคนเลย มันอากาศหนาวและตากหิมะเป็นเวลานานนะหกเจ็ดชั่วโมงนะ อยู่นอกบ้านนะ เพราะว่ากวาดหิมะไงพ่อใหญ่เพิ่นไถหิมะไงข่อยก็คือกันข่อยไถเทละสามชั่วโมงข่อยก็ค่อยเข้าได้เข้าบ้านสองชั่วโมงนี่แหละ สองเมื่อก็สามถ้าบ่แล้วเฮาก็บ่อยากเข้าเราก็ไม่อยากจะถอยกลับเข้าไปอีกอะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยข่อยก็เมื่อยคือกัน พุ่นน่ะเบิ่งติล่ะ หิมะเบิ่งให้มันมีดูสิ ตอนนี้มันก็แข็งโตแล้วหิมะเห็นบ่ ไถว่าซั่นทั้งจ้างเขาทั้งทำเองโอ้ จ้างหน้าบ้านนู้นไม่งั้นรถออกไม่ได้พี่น้อง โพดโพค่ะ นี่แค่วันแรกนะเหนื่อย วันแรกนะที่ตกของฤดูกาลเนี่ย แต่ไม่ใช่ครั้งแรกนะวันแรกที่ว่าเริ่มฤดูหิมะนะ อืม เอา